ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงการลงสีแบบ matte mesh fill นะครับ คือแบบ mesh fill นี่จะเป็นสีลงสีแบบ ตะข่ายนะครับ อันอันเดิมที่เราทำไว้ก็คือ เราลงสีแบบ แบบ Pattern Fill แบบ เป็นแสง นะครับ ให้ลงมิติหลายสีได้พร้อมๆกัน นะครับ แต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่ก็คือเขาจะตรงตรงเสมอเห็นไหมครับ ก็คือมันจะเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แต่ตัว Mesh fill นี่ครับมันจะเป็นการลงเหมือนลงสีเป็นตะแกรงตะข่ายนะครับ ซึ่งระหว่างตะแกรงก็สามารถจะดัดดัดเพิ่มได้อีก ผมวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาเป็นอันก่อนนะครับ จากนั้นผมก็ลง Mesh fill จะเห็นว่าหนึ่ง หนึ่ง node เนี่ยจะจะลงสีได้หนึ่งหนึ่งสีนะครับ ผม double click ตรงนี้นะครับ เป็นการเพิ่มแถวของ ของตัว matte เพื่อที่เราจะลงสีได้เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผมจะเลือก เดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยน เป็นแบบ เราจะเลือก node บนแล้วลงสี เป็นสีแดงนะครับ จากนั้นแล้วก็ node ต่อไปเราเลือกเป็นสี เหลือง ผมจับ node ต่อไปทำด้วยขาว จับ node ต่อไปน้ำเงิน แล้วก็ฟ้า เขียว เหลือง เอาเป็นส้มดีกว่า เหลืองนี้แหละ อันนี้เน้นขาวแล้วก็ตัดด้วยส้ม เราจะมองเห็นว่า Mesh fill นี่จะดู smooth สีมันจะ smooth กว่านะครับ และนอกจากนั้นมันยังสามารถ ปรับ ปรับเปลี่ยนความใกล้ไกลของตัว มิติเห็นไหมครับ มันก็จะไล่จาก node ตรงนี้ผมลงสีขาว node ตรงนี้ลงสีเหลือง มันจะทำการ blend เข้าหากันนะครับ ถ้ายิ่งใกล้มากมันก็จะทำให้เขา มี มีการ blend ที่น้อยลงนะครับ อย่างตัวนี้ เมื่อเราได้ได้สีสมมติว่าได้สีตามต้องการเราอยากจะให้มันเอียงใช่ไหมครับเราก็จับเอียง แล้วก็จากนั้นก็ทำ เส้นขอบขึ้นมา แล้วก็ จับ Mesh fill ของเรา นะครับ เปิดเป็น Power Clip Place Inside Content ปุ๊บกดเข้าไปที่ตรงนี้ เราก็จะได้ตัว ฉากหลังที่เป็น Mesh fill นะครับ แบบเฉียงเฉียง ซึ่งเราก็ยังแก้ไขได้นะครับ โดยการ มีการติดคำสั่ง power clip นี่สามารถ edit power clip ได้ ตรงนี้มันไม่เต็ม เราก็ จับ ขยายออกอีกให้เขาครอบคลุมนะครับ คลิกขวาแล้วก็ finish นะเราก็จะได้ ฉากหลังเป็นสีหลายๆสี ซึ่งตัว Mesh fill นะครับ มันจะมีข้อดีของเขาก็คือ มันจะสามารถปรับดัดโค้งได้นะครับผมจะ edit นะครับ แล้วเราก็มาเปิด Mesh fill จากนั้นเราก็มาเลื่อนเห็นไหมครับ จะมีการโค้งของมิติ ได้เหมือนกับการดัด ดัดธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็ finish จะเห็นว่ามันจะสามารถ ดัดเส้นให้เป็นไปตามต้องการได้ ทำให้เราสร้างสรรค์งานได้เมื่อมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสีรุ้งซึ่งแบบ ดู แล้วเป็นมิติสวยกว่า อย่างนี้ครับ เราก็จะสามารถใช้เป็น background board หรือว่าเป็นพวกป้ายได้สบาย ลองทำกันดูครับ